สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ด้านหลังของช่างก่อนนะครับเป็น อ่า ทุ่งปอเทืองนะครับเนาะทุ่งนาขนาดทุ่งนาเล็กๆของช่างก่อนครับ พอดีเฮ็ดข้าวแล้วหนูได้ปลูกปอเทือง ทิ้งไว้ครับสิไถกบให้เป็นปุ๋ยนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลย สิพาพี่น้องมาเบิ่งดอกปอเทืองงามงามตัวละพี่น้องนะครับอ่ะบ่หลายใหญ่แห้งครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับ นี่นะครับพี่น้องทุ่งปอเทืองนะครับนาทีสังก่อน ปลูกไว้ครับไถหลังจากเฮ็ดอัน เกี่ยวข้าวแล้วครับสังก่อนก็เลย ไถ นะครับโอ้คักขนาดพี่น้อง นี่เหลืองอลามงามทุ่งไปเบิดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็น ทุ่งนะครับเนาะ สุดยอดขนาด นะครับ เต็มไปด้วยปอเทืองนะครับเนาะ สองไฮนะครับพี่น้อง คักขนาด นะครับ บรรยากาศ ต้น ปอเทืองยังงามนะครับ เนาะเสียดายบ่มีน้ำจักหน่อยก็ สร้างก่อนสิได้ไถนะครับ จะได้ไถกบ ไถกบอัน สูงนะนี่ บง นะครับสูง ทอสั่งก่อนเลยทอหมูพอดีสั่งก่อนเลย นะ เสียอย่างเดียวนี่แมงบงหลายหลายพี่น้อง มีแมงบง ชั่วโมงหมองได้มีดอกไม้ก็สิมีแมงบงอย่างว่านะครับ สั่งก่อนละเสียว นี่ ย่านแมงบงแมงบงขน เนี่ย เป็นแมงบงขนต่างหาก นะพี่น้อง เบิ่ง นี่ครับ ดอก ปอเทือง สวยงามนะพี่น้องเห็นปะ สุดยอดขนาด เบิ่ง นะครับ ครับทางนี้เอาทางนี้ปั๊บ ภาพบรรยากาศน้ำเนาะชม ใต้ต้นปอเทืองครับ คุณ เอาแบบภาพบรรยากาศจังสีน้ำเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง สุดยอดขนาดนั้น ท้องฟ้า เฮ็ดจังได๋ให้ เป็นนะครับ กับบรรยากาศนะ สุดยอดจะเอ๋ บรรยากาศของ ต้นดอกปอเทืองนะ ลมพัดนะครับเนาะนี่ คันนี้นี่คือผมนั่ง อยู่พื้นดินเลยนะครับเนาะแล้วก็ถ่ายขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งครับ กับบรรยากาศท้องฟ้า นี่ เห็นบ่ครับ ด้านล่างนี่ก็สิเป็น อืม ชึบพุ่น เหมือนกับเป็นห้องอยู่ในป่าครับ ขณะนี้นะผมได้อยู่ในป่า แห่งหนึ่งครับ ในท้องทุ่งนาของผมเองนะพี่น้อง สุดยอดไหมล่ะครับ ปอเทือง ดอกสวย นะครับผม แน่นอนเลยครับว่า อีกไม่นานนะครับผมก็ต้อง ได้ไถกลบเขา ให้เป็นปุ๋ย ต่อไปแล้วนะครับพี่น้องขณะนี้เหมือนกับผมตัวใหญ่มากเลย นะ ผมก็ได้นั่ง ให้พี่น้องได้ชมปอเทืองกันนะครับวันนี้ ทางช่องสุภกรไลฟ์สไตล์นะครับเนาะและเพจ เฟซบุ๊ก ครับสุภกรเลี่ยมพระทักเชือกศิลป์นะครับผม ลมพัดนะครับ ต้นปอเทือง อืบอืบ อ๋อหนา อ้วนนะ อ้วน แดดจะฮ้อน แต่ก็มาถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะ เอาละครับนะสำหรับ นี่ก็ช่วงสุดท้ายนี่ก็ขอฝาก พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้สักก่อนนะครับเนาะปอเทืองนะครับเนาะพามาชมครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ